มาดูสิกว่าว่า15สัญญาณ กำลังจะโดนทิ้งอ่ะมันมีอะไรบ้าง ข้อที่1หยุดส่งข้อความปกติเนี่ย แต่ก่อนทักเราข้อความนะฮะดีๆเริ่มต้นนะฮะ แต่พอหลังๆไม่มี Good morning ไม่มี Good afternoon นะคุณโผล่มา Good night เรายังไม่ทันส่งข้อความกลับไปเลยอ่ะเขารีบนอนไวมากราวกับกลัวเราจะจับอ่ะ พอคุณส่งกลับไปว่าเป็นไงบ้างวันนี้ไม่ได้คุยกันเลย โอ้โห จับไม่ทันส่งไปไม่มีลีดเลยฮะ ข้อ2นะฮะข้อ2คือโทรน้อยลงนะฮะการโทรศัพท์น้อยลง จากเดิมก็อาจจะแบบว่าโทรทุกวันหลังๆก็บอกว่าอาจจะแบบติดงานโทรน้อยลงนะฮะโทรน้อยลงเป็นสัญญาณที่2อันดับที่3ครับผมชื่อเฉพาะหายชื่อเล่น ชื่อแบบ nickname ที่เฉพาะเราสองคนที่รู้จักกันน่ะเราเรียกต่อกันและกัน ไม่มีแล้วนะฮะ ชื่อเฉพาะเริ่มหายฮะ ข้อ4ครับผมนะฮะวางแผนโดยไม่มีเราหลังๆนะฮะจะไปไหนต่อไหนจะไปเที่ยวกับเพื่อนแต่ก่อนเคยชวนกันไปแต่ก่อนเคยหาโอกาสที่จะพาเราไปแต่ก่อนชวนเราไปร้านดีๆบอกร้านนี้ดีร้านนู้นดีร้านนั้นดีแต่หลังๆนะฮะแผนการนางไม่บอกอะไรเราเลยนางเนียนๆเงียบๆวางแผนไม่มีคุณคุณไม่อยู่ในแผนเขาแต่ก่อนอนาคตมีคุณอยู่นะอนาคต เดี๋ยวเราจะไปหลีเป๊ะกันนะ ช่วงซัมเมอร์เนี่ยหลีเป๊ะเนี่ยมันบรรยากาศดีนะแล้วก็ นั่งเครื่องไปนะดูบรรยากาศเที่ยวทะเลกันนะ ครับ มีนาก็แล้ว เมษาก็แล้วนะยันพฤษภาแผนอนาคตไม่มีพูดถึงเลยฮะ ข้อนี้เป็นเรื่องที่เพื่อนๆอาจจะชอบนะ เขาบอกว่าเรื่องเซ็กจาก hot เปลี่ยนเป็น not นะฮะ บางคนอาจจะเรื่องเซ็กอาจจะบอกว่า hot มากอะไรเงี้ยแต่หลังๆคือ say no กันอะไรก็ว่าไปแต่บางคนอาจจะไม่มีก็ไม่มีอยู่แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับอันนี้ก็แล้วไป ข้อ7ฮะเขาบอกว่า ขอใช้เวลาส่วนตัวคนเดียวอยู่บ้าน ข้อถัดไปครับ ไม่มีสัมผัสต่อหน้าสาธารณะต่อหน้าที่สาธารณะนะฮะแต่ก่อนมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งจับกุ้งจับแก้มนะฮะน่ารักหมด เดี๋ยวนี้ไม่มีนะฮะครับข้อนี้เลยนะฮะ ข้อนี้สังเกตง่ายมากข้อถัดไปนะฮะ แต่งตัวเปลี่ยนไป ดูดีขึ้นนะฮะแต่มักจะบอกเป็นในผู้ชายนะฮะซีเรียสว่าต้องดีพิถีพิถันกับการแต่งตัวครับ อันที่10ครับอันที่10อ่ะตัวติดกับมือถือผมจะบอกว่า คำพูดที่จริงคำหนึ่งก็คือว่าการที่เราอยู่ในโลกโซเชียล โดยที่ไม่ได้สนใจคนข้างเคียงที่อยู่ตรงหน้าคุณเนี่ย คุณกำลังทำให้คุณทั้งคู่ห่างกันโดยไม่รู้ตัว ข้อ 11 นะครับ คุณกำลังไปเจอเพื่อนเขา แต่ก่อนอาจจะแนะนำว่าอันนี้ แฟนเรานะครับ แต่มาคราวนี้ครับ ไม่มีคำอธิบายข้างหน้า ไม่มีสถานะ เขาไม่อยากจะ show off ในที่สาธารณะเลยว่าคุณเป็นอะไรกับเขา อันดับที่ 12 นะฮะ Facebook หรือว่า online dating program นะฮะ สถานะโสด แต่เดิมนะ in relationship กับพวกคุณนะฮะ มีความสัมพันธ์กัน in relationship นะฮะ อยู่เปลี่ยนสถานะ ปึ้ง คุณข้อ 13 ไลฟ์โพสแท็กเมน กับโพสของคุณไม่มี แต่ โพสเมนของเขาไปโผล่ที่คนอื่นหมด 14 ครับ หากคุณมีแผนจะไปเที่ยวอะไรก็ตามนะฮะอยากไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนี่ไปเที่ยวนั่น แต่เดิมเคยชวนนะฮะ แต่ตอนนี้นะฮะปฏิเสธคุณทุกอย่าง สัญญาณข้อที่ 15 นะฮะ ข้อนี้คือคุณเริ่มคิดว่าคุณอยากจะเลิกกับเขาแล้ว ข้อนี้เป็นข้อสรุปเลย ลาไปก่อนครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ปึ้ง ปึ้ง ปึ้งครับ